แดงต้องมี
แต่ดั้งเดิมมันจะอยู่ในตลาดอยู่นางเลง
นะคะ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจาก
ประกวดวาดภาพนะคะ
สื่อมวลชนทุกท่านนะคะวันนี้สุขกายสบายใจนะคะ Freestyle Sabaiday ซึ่งเราจะยกระดับนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวศูนย์แพทย์นะคะ กิจกรรมนะคะที่เช่นมาฝังเข็มนะคะ การย่ำขางที่เมื่อกี้ทางสองสาวพูดนะคะ แล้วเขาจะเลือกบำบัดทางไหน
เยี่ยมนะครับน่ายกย่องชมเชยนะครับวันนี้ก็มีท่านนายอำเภอด้วยท่าน คณะประธานกรรมการพัฒนาสตรีนะครับท่าน มามีพื้นที่ทั้งเชิงวัฒนธรรมมีพื้นที่ทั้งเชิงเกษตรนะครับ คนที่ทำงานอยู่ในภาคอุตสาหกรรม ก็มีงานมีการทำอยู่ที่นี่นะครับ
ขอให้เราร่วมมือร่วมใจนะคะ ให้วัตถุประสงค์ของการจัดงานนี้ ให้ทุกคนในปราจีนตื่นรู้แล้วจับมือกันแล้วไปด้วยกันนะคะ
ไลค์ให้เวลาที่ช่วง ที่แสนพิเศษตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ กดไลค์กันหน่อยค่ะค่ะ นะคะค่ะ มาถ่ายรูปร่วมกันรางวัลที่ อันนี้เป็นให้กับน้องที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งด้วยค่ะค่ะค่ะ ที่ present เนี่ย คณะกรรม น้องๆคนไหน อยากจะได้
ปกติอยู่บ้านผมจะไม่เจาะจะเจาะแต่แบบนี้ อย่างนี้โดนหมด
ตัวอุปกรณ์ก็คือสมุนไพรนะครับร่วมกับการย่ำขางก็คือเป็นตัวสมุนไพรเลยนะครับซึ่งมีช่วยทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวพอคลายตัวเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาเท้านะครับแตะนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าลมพัดมาก็พยายามหามุม